สะออนหน่อไม้ หน่อไม้หลายคัก เก็บมาแล้วก็บ่รู้สิเฮ็ดอิหยัง บัดนี้ก็เลยสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เห็ดก็ได้เพราะเห็ด เทิงเห็ดระโงก เห็ดไค เห็ดผึ้ง หน่อไม้นี่ก็ปอกแล้ว แล้วนี่ก็สิยำหน่อไม้ส้มบัดนี้ มันหลายคัก หน้าฝนอิหยังก็ออก เห็ดก็ออก หน่อไม้ก็ออก เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ท่ากินเป็นปี กินบ่ทัน เฮ็ดแนวอื่นก็สิกินบ่ทัน หมกก็หมก หมกก็หมกแล้ว แกงก็แกงแล้ว บัดนี้ก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ไว้ท่ากินไว้ท่าขาย เสร็จแล้ว ยำแล้วแล้ว เสร็จแล้วก็สิไปแช่น้ำบัดนี้ อันนี้มันเศษที่มันแข็งมันแก่เนาะ ตัดถิ้ม อันใดมันแข็งก็ตัดถิ้ม นี่ก็สิไปแช่น้ำไว้ แช่น้ำเกลือไว้จักสองคืน ให้หน่อไม้มันขาว ให้ความหืนมันออกล่ะไป มันค่อยสิบ่ขม ค่อยสิบ่หืน แช่น้ำเกลือไว้สองคืนแล้วค่อยเอามาคั้น เอาเกลือใส่จักหน่อย พอมันกัดความ อั่น หืนของหน่อไม้ออก กัดให้มันขาวเกลือน่ะ เฮ็ดให้หน่อไม้ขาว แช่ไว้สองคืน สองคืนผ่านไปแล้วก็มาคนคนแล้วก็เอาหน่อไม้ไปล้างน้ำบัดนี้ เปิดน้ำล้าง ล้างจักสองน้ำ ล้างน้ำเกลือออก ล้างสองน้ำให้มันขาว หน่อไม้ก็สิขาวจั๊วะ ล้างอีกน้ำหนึ่ง เป็นสองน้ำ เสร็จแล้วก็เอาเกลือโรย คั้นเบิ่งซะก่อน ซิมเบิ่ง เออ น้ำข้าวม่าใส่นำเพื่อให้มันเป็นเร็ว น้ำข้าวม่าใส่น้ำแช่ข้าวเหนียวเนาะ ใส่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็กินได้แล้ว ถ้าใส่น้ำแช่ข้าว คนคนบัดนี้ คั้นคั้นไปก็ซิมเบิ่ง ถ้ามันเค็มก็บ่ต้องใส่เกลืออีก ถ้ามันจางก็ใส่เกลือเพิ่มจักหน่อย ให้มันเค็มจักหน่อยนั่นล่ะ แล้วก็กรอกใส่ขวดไว้เลยบัดนี้ คั้นเข้ากันแล้วก็กรอกใส่ถ้วยไว้ กรอกใส่ขวดไว้มันก็สิขาว หน่อไม้ก็สิขาว ขั้นตอนนี้ก็นานแล้วอยู่นี่ สั่วสิแล้ว อยากช้าจักหน่อย ใช้เวลาจักหน่อย ตอกนำเนาะ ตอกให้มันแน่น ยัดลงไปแล้วก็ตอกให้มันแน่น ตอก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 ให้แน่น ให้หน่อไม้แน่น อัดแน่นแน่น ใส่แน่นแน่น เอาน้ำใส่ให้มันท่วม อ่า หน่อไม้เนาะ นี่น้ำ ให้มันท่วมหน่อไม้ หน่อไม้สิบ่ได้ดำ กะละมังนี่ก็ได้สี่ขวด อย่างหนักเลย เพราะว่าอัดแน่น อัดอย่างแน่นเลยได้สี่ขวด